ไปที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะคะกำลังพลจากมณฑลฐานบกที่ 32 ค่ะ จัดหน่วย Army Delivery นำอาหารแล้วก็สิ่งของจำเป็นไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากผลกระทบของโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดค่ะ กำลังพลจิตอาสาของมณฑลฐานบกที่ 32 นะคะ ได้นำอาหารกล่องพร้อมสิ่งของที่จำเป็น จัดทำเป็นถุงยังชีพขนาดเล็กค่ะ ซึ่งในถุงนะคะก็ประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม และผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ใส่ท้ายรถจักรยานยนต์ แล้วก็จัดหน่วย Army Delivery ออกจากกองบัญชาการมณฑลฐานบกที่ 32 อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ส่งตรงให้กับครอบครัวของผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการถึงหน้าบ้าน ในชุมชนท่ามะโอ และชุมชนกำแพงเมือง ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองลำปาง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของการระบาดของโควิด -19 โดยมีพลตรีอโณทัย ชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 32 เข้าเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมกับมอบสิ่งของต่างๆให้ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงน้ำใจแทนความห่วงใยจากทหารสู่ประชาชน